ยินดีต้อนรับสู่ช่องแสงเทียนนำทางนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดี มิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับการพูดคุยกันเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับ แสงเทียนยกตัวอย่างเหรียญมา สองชนิดนะครับสามเหรียญสามปีพศนะครับนั่นก็คือชนิดละห้าบาทและชนิดละสิบบาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่ น่าสะสมมากๆนะครับ จึงอยากจะมา แนะนำข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับ สาม เหรียญนี้ให้กับพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากัน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับ เหรียญทั้งสามเหรียญนี้นะครับ เราก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง มารวย Channel นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ มาฝาก พี่ๆน้องๆได้รับชมกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็มาเริ่มกันที่ เหรียญแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญห้าบาทนะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง จุดเด่นของเหรียญห้าบาทรุ่น ชนิดหนานี่นะครับ ก็คือรายละเอียดของเหรียญนะครับ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะผ่านมา กี่ปีนะครับ ผ่านมากี่มือนะครับ รายละเอียดของเหรียญก็ค่อนข้างจะชัดเจน สวยงามน่าสะสมนะครับ เราก็มาดู ข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับคิวโปนิกเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับ ราคาอยู่ที่ห้าบาท เส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะมี พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนริมขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนขอบเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนะครับ ก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ที่เห็นสีขาวและสีทองแดงนั้นนะครับ ก็คือส่วนผสมระหว่าง เนื้อทองแดงกับเนื้อนิกเกิลนะครับ ผสมกันอยู่ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ นั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเลขบอกราคาครับ มีทั้งเลขไทยและเลขอาราบิกนะครับ ซึ่งจะมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้นะมียอดผลิตอยู่ที่เจ็ดสิบหกล้านนะครับ ห้าแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะนะครับจึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่นะครับได้เริ่มสะสมเริ่มมองหากันเนื่องจากว่าเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้านี้นะครับ ได้มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากแล้วนะครับไม่แน่ไม่นอนครับยอดผลิตที่ แสงเทียนได้รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะครับอาจจะเหลืออยู่ไม่ครบนะครับ ซึ่งยังไม่มีหลักฐานเป็นที่ยืนยันแน่นอนว่าเหลืออยู่ กี่เหรียญกันแน่นะครับก็ ที่รายงานยอดมาก็คืออัปเดตตัวล่าสุดนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญห้าบาทรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี้ครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับสำหรับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับแต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะครับ มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงครับและยังเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญ จำนวนมากนะครับซึ่งเหรียญนี้จะเป็น เหรียญที่มีความผิดพลาดจากการผลิตเท่านั้นนะครับ เราก็มาดูที่เหรียญสิบกันบ้างนะครับเหรียญสิบบาทนะครับปี พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะน้อยนะครับจึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันนะครับก็อย่างที่แจ้งไว้ข้างต้นนะครับมีการเรียกเก็บคืน เหรียญกษาปณ์นะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้า ไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับเพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมานะครับจึงอยากจะมาแนะนำให้เก็บสะสมไว้นะครับ บางคนก็อาจจะเก็บสะสมไว้ให้ลูกให้หลานได้ได้ดู ในภายภาคหน้านะครับบางคนก็อาจจะเก็บไว้เป็นเชิงพาณิชย์ครับซึ่ง ก็แล้วแต่จุดประสงค์และจุดมุ่งหมายของ ใคร หลายๆคนนะครับซึ่งมีอาจจะมีเป้าหมายที่ไม่ตรงกันนะครับเราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนี้กันก่อนนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับโลหะสองสีนะครับราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท เส้นผ่าศูนย์กลางครับยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับทรง ฉลองพระองค์คุยนะครับ ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ และด้านซ้ายครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนตรงขอบเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปเฟืองจักรสลับเรียบนะครับ เราก็มาดูด้านหลังของเหรียญกันต่อนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็น พระปรางวัดอรุณราชวนารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญด้านบนนะครับ ก็จะมีอักษรเบลครับ ซึ่ง มีความหมายบอกว่าสิบซึ่งอักษรเบลนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ผู้พิการทางสายตานะครับ ด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะมีเลขบอกราคาครับ มีทั้ง เลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับ คั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ส่วน ด้านขวานะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และด้านซ้ายก็จะเป็นปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญ สิบ บาทนะครับ รุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนี้มียอดผลิตอยู่ที่ เก้าล้านนะครับ สามแสน หนึ่งหมื่นหกร้อย เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ จึง เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่นะครับ ได้เริ่มสะสมได้เริ่มมองหากันไว้นะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับ มีการเรียกเก็บคืนไปเป็นจำนวนมากครับ เพื่อที่จะนำไปหลอมแล้วก็ผลิต เป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้ในระบบหมุนเวียน กันต่อไปนะครับ จึงอยากจะแนะนำมานะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ครับ ราคาประเมินไว้จะอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มี ราคาสูงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนก็อยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษครับซึ่งเหรียญที่มีลักษณะพิเศษดังกล่าวนี้นะมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงและกำลังเป็นที่นิยม และเป็นที่ต้องการของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญจำนวนมากนะครับ อาจจะเป็นเหรียญที่มี เรือนะครับ หรือว่าเหรียญที่มีไส้แตก ต่างๆนะครับ ซึ่งราคานั้น ค่อนข้างจะสูงกว่าหน้าเหรียญอีกหลายเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญห้าบาทนะครับ ชนิดหนานะครับ รุ่นนี้นะครับ รายละเอียดของเหรียญครับก็ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ รายละเอียดของเหรียญค่อนข้างจะสวยงามครับชัดเจนครับ นั่นก็คือ เสน่ห์ของเขานะครับ และก็จุดเด่นของเหรียญห้าบาทชนิดหนานี้นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ คิวโปนิกเกิลนะครับ สอดไส้ทองแดงครับ ราคาอยู่ที่ห้าบาท เส้นผ่าศูนย์กลางครับ ยี่สิบสี่มิลลิเมตร น้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนด้านขวาของเหรียญนะครับ ก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับและด้านซ้ายของเหรียญนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับส่วนขอบเหรียญนะครับก็จะมี ลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ขอบเหรียญด้านนอกนี่ครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ นี่นะครับสีขาวและสีทองครับนั่นก็คือ ส่วนผสมระหว่างนิกเกิลนะครับนิกเกิลกับเนื้อทองแดงนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญกันต่อนะครับตรงกลางเหรียญนะครับก็จะมี พระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับขอบเหรียญด้านบนนะครับก็จะมี ตัวหนังสือที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับแล้วก็ตามด้วยปีพศที่ผลิตนั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสองนั่นเองนะครับ สำหรับด้านล่างของเหรียญนี้นะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาเลขห้าไทยและเลขห้าอาราบิกนะครับโดยที่จะมี ข้อความคำว่าบาทนะครับคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ สำหรับเหรียญ ห้าบาทนะครับรุ่นปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบสองนี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ ห้าสิบล้านนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่ายังเยอะนะครับจึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เป็นมือใหม่ ผู้ที่คลั่งไคล้ในเหรียญห้าบาทชนิดหนารุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็ยังน่าเก็บสะสมครับเนื่องจากว่าจะผ่านมากี่ฟ้ากี่ปีนะครับ สภาพของเหรียญก็ยัง สวยงามชัดเจนเหมือนเดิมนะครับเหรียญก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมานะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้นะราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ครับถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิป หน้านะครับเราจะนำเหรียญอะไรเหรียญแบบไหนมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้รับชมข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญกันนะครับ โปรดติดตามเราในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันหน้า พบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ